สวัสดีเพื่อนๆ Welcome back Welcome to another clip Welcome to new clip สวัสดีเพื่อนๆทั้งไทยและต่างประเทศ สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยแนะนำร้องเพลงกันกันไปเริ่มเลย ก่อนอื่นเลยขอเล่าก่อนอันนี้มีหนังสือ อันนี้เบื้องหลังความตายทำไมถึงเราพูดถึงเรื่องนี้ฟ้าเคยพูดไปแล้วว่าก็ทำชีวิตให้มีค่ากว่าที่เป็นฟ้าไม่ค่อยได้อ่านหนังสือนะเมื่อก่อนเคยอ่านอยู่เดี๋ยวนี้ก็แค่ไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนิดหน่อยที่จะเล่าเรื่องหลังความตายเพราะฟ้ามีเกี่ยวกับเข้าโรงพยาบาลศรีธัญญามา <laughs> ไปพบหมอจิตแพทย์มาเพราะฟ้ามีความเชื่อและศรัทธาเกี่ยวกับนรกสวรรค์หรือฟ้าคิดว่าหมกมุ่นจนเกิดอาการแบบคิดว่าจิตใจฟ้าเหมือนคนจะเป็นบ้าก็เลยปรึกษาแม่เลยแม่เลยพาไปหาหมอคิดว่ามันปฏิบัติธรรมแล้วก็ออกกำลังกายสุขภาพแล้วมันจะดีขึ้นมันก็ดีขึ้นนะหมอเขาก็วินิจฉัยว่าฝ้าเป็นสารในสมองไม่เท่ากันหมกตัวอยู่กับคนเดียวมากไปฝ้าก็เชื่อนะฝ้าไปอยู่โรงพยาบาลมาสามสองอาทิตย์กว่าๆสามอาทิตย์โรงพยาบาลศรีธัญญาตอนนี้ฝ้าก็กินยาก่อนนอนนะมันจะมีช่วงที่ฝ้าหายไปไม่ทำคลิปแล้วกลับมาก็มาแนะนำแหละเขาบอกว่าคนที่จะมาอยู่ที่นี่ได้คือคนที่รวยบุญไม่ใช่รวยสิ่งของนอกกายเหมือนที่พวกมนุษย์เข้าใจกันฝ้าเชื่อฝ้า เชื่อเรื่องโลกสวรรค์เรื่องธรรมชาติเรื่องการปฏิบัติธรรมเลยหมกมุ่นตัวมากไปแต่ตอนนี้ฝ้าก็ดีขึ้นนะไม่ได้แบบลบหลู่มาสารเก่าอะไรก็ปฏิบัติธรรมอยู่ออกกำลังกายอยู่ก็อยากให้ทุกคนทำบุญทำทานก็เกี่ยวกับเรื่องท่านพ่อพญายมราชฝ้าก็เชื่อนะเขาฝ้าอ่านมาหลายคลิปละอ่านมาหลายบท ว่าเขามีจริงมีอยู่ในใจอยู่ในไหนฝ้าก็ปฏิบัติอยู่ก็โอเคยอมรับความจริงของชีวิตเสียแม้แม้ต้องเสียอะไรไปบ้างประมาณนั้นที่เขาบอกหนังสือดีไปอ่านกันได้ก็ไม่มีอะไรเขาก็เขียนมาขอฝากไว้ด้วยว่าสวดมนต์ทำบุญฝ้าก็หมอเขาบอกว่าให้หาอะไรทำหางานทำอะไรฝ้าก็ทำงานได้แต่ฝ้ากลัวกลัวว่ามันจะออกมาไม่ดีเหมือนทำคลิปกลัวออกจะมาไม่ดีบ้างมานะแต่ฝ้าก็มีงานทำนะงานบ้านออกกำลังกายทำคลิปเราก็อยู่ในหลักธรรมที่จิตใจเราสงบร่างกายสงบก็โอเค fighting ช่วงนี้ฝ้าก็พูดคุยกับแม่บ่อยเออให้หมกตัวออกไปวิ่งดูแลสุขภาพออกกำลังกายซิกแพคก็ดีขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ยังอยู่เป็นกำลังใจฝ้าไม่คิดว่าฝ้าเป็นโรคซึมเศร้าหรืออะไรนะแต่ก็แต่ก็ต้องรักษาไปหมอว่ารักษาปีหนึ่งตอนนี้ก็รักษาไปหาหมอเพิ่งไปหาหมอเมื่อมาเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดหรือเปล่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็เลยมาทำธุรกิจทำคลิปให้เพื่อนๆดูอ่านหนังสือสวดมนต์ก็ไม่ต้องเชื่อฟ้ามากเป็นความศรัทธาของแต่ละคนฟ้าก็รู้สึกว่าฟ้าดีขึ้นกำลังใจ fighting โรงพยาบาลศรีธัญญาไม่ใช่โรงพยาบาลรักษาโรคเฉพาะโรคจิตคนที่คิดว่าเป็นโรคจิตโรคบ้าบอนะคนป่วยปกติก็ไปได้ศรีธัญญาดีมากขอบคุณเพื่อนๆมากขอบคุณคุณแม่ขอบคุณครอบครัวฟ้าก็ทำตัวประพฤติอยู่ในศีลธรรมดีต่อไป fighting นี่มันก็จะเป็นกับข้าวที่ฟ้ากินอยู่ในหม้อ ฟ้ากินปกติออกกำลังกายวิ่งเล่นเวทนี่น้ำซุปเต็มเลยเป็นซุปอกไก่ ซุปใส่เต้าหู้ก็ทำข้าวคุณแม่ด้วยอืมอร่อยดี ในนี้ก็จะมีผักห้าสีมีผักห้าสีมีเต้าหู้เหลืองเต้าหู้อ่อนนี่มีฟักทองด้วยเห็นไหม โอ้ ขอบคุณที่ยังอยู่ป้าก็รู้สึกว่าคนเราป้าก็กลัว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 ตายเหมือนกันนะกลัวแม่ไม่อยู่กลัวทุกคนจากไปหมอก็ฝากไว้คิดว่าถ้าคนอื่นจากไปหมดจะทำอะไรป้าก็คงต้องใช้ชีวิตต่อไปแบบสุขภาพทำงานที่ฟ้ารักนี่แหละรักในการทำ YouTube อยู่อย่างสงบต่อไปแค่นี้แหละใช้ชีวิตคนเราเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา แต่ทีนี้ก็มีพระแล้วก็รักษาบุญและบาปรักษาศีลตามที่พระท่านว่า มีก็ว่าอร่อยมีผักห้าสีผักใบฟักทองมันม่วงมันส้มกะหล่ำปีตั้งโอฟ้ากินผักหลายอย่าง ยี่สิบกว่าอย่างจำไม่ได้ฟ้าจดบันทึกไว้ฟ้าก็สวดมนต์อยู่ทุกวันก่อนนอนบทท่านพ่อพญานาคก็ดีนะ โอเค ขอขมากรรมตามนั้นแหละเราได้มาระบายฟ้าก็มีช่องทางระบาย มะเขือเทศแครอท อร่อยไปทำกินได้มีเห็ดขาวปลากระป๋องปลาทูน่า ถ้ากินกับข้าววันละพันห้าสิบไม่เกินพันหนึ่งร้อย มี cheat day เดี๋ยววันอาทิตย์แต่เสาร์อาทิตย์นี้ไปกินกับแม่ไปเรียบร้อยไปติ้งเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปร้องเพลงกันอยากฝากไว้ว่าจากตัวฟ้าและจิตใจและก้นบึ้งและความคิดฟ้าเองว่าคนเราไม่เบียดเบียนกันไม่เดือดร้อนรักษาศีลห้าเป็นฆราวาสไม่ใช่บรรพชิตไม่ได้บวชฟ้าก็ว่าจะบวชปีใหม่นะฟ้าก็มีเรื่องเกี่ยวกับนางพญาท้าวศรีสุราจันยาคิดว่าฟ้าลบหลู่หรือฟ้าลบหลู่ฟ้าก็ไปอยุธยามาก็ไปขอขมาลาโทษถึงเราไม่ลบหลู่ไม่อะไรแต่ความคิดปรุงแต่งเรามันก็ไปมีความก้าวร้าวก็สงบเสงี่ยมทำศีลห้าให้บริสุทธิ์รักษาบุญไม่ละบาปไม่ต้องฆ่าใครตายไม่ต้องฆ่าแกงกันใช่ไม่ต้องฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าตัวเองมันเป็นบาปทั้งหมดนรกสวรรค์ฝากไว้ Fighting ฟ้ากินกาแฟกินอะไรด้วยนะออกกำลังกายร้องเพลงกันเพลงของพี่พี่ค็อกเทลไม่ได้ฝึกเลยร้องสดเลยก็ติชมกันได้เธอทำให้ฉันเสียใจไปพบหมอเจอเรื่องนี้มันทำให้เรารู้ว่าคนที่รักเรามีอยู่จริงต่อให้เราเดียวดายเกิดคนเดียวตายคนเดียวแต่เราไม่ได้เรามีครอบครัวนะเป็นป่วยเป็นอะไรคนเรารักษากันได้พี่น้องต้องรักกันตอบแทนบุญคุณพ่อแม่กตัญญูกตเวทีไม่มีงานทำหรือช่วยเลี้ยงดูไม่ได้ไม่มีเงินทองก็ช่วยประหยัดช่วยงานในบ้านก็เนี่ยถือว่าทำงานแล้วเราก็เลยมาถ่ายคลิปโอเคขอบคุณครับ
เธอ บอกกับฉันว่าตัวเธอ จะรัก ไม่ว่านานเท่าไรรักของเราจะยังตึงใจ ไม่ว่านานเท่าไรใจ เอ่ยใจ จะยังคงเป็นเหมือนเดิม แต่เธอ กลับมาทิ้งให้ตัวฉันต้องเหงา เธอลืมความรักเราเมื่อตัวเธอมีเขาข้างกาย รักของเราเธอนายเธอลืมมันง่ายได้ เธอทำให้ฉันเสียใจเธอทำให้ฉันร้อนรนทำให้ฉันทุกข์ระทมงมงายเธอทำให้ฉันร้องไห้ทำชีวิตฉันพังทลายทำให้ความรักของฉันมันตาย จากใจ จำยังคงจำภาพเธอจนวันนี้ ผ่านไปนานนับปีรักของเรายิ่งจางลงไป เธอลืมแล้วทุกสิ่งเธอลืมหมดแล้วจริงๆหรือเธอเพียงทิ้งให้ฉันเสียใจเธอทำให้ฉันร้อนรนทำให้ฉันทุกข์ระทมงมงายเธอทำให้ฉันร้องไห้ทำชีวิตฉันพังทลายทำให้ความรักของฉันมันตาย จากใจ ของฉันจากใจ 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 ของฉันเธอทำฉันเสียใจ เธอทำฉันเสียใจเธอทำให้ฉันร้อนรนทำให้ฉันทุกข์ระทมงมงายเธอทำให้ฉันร้องไห้ทำชีวิตฉันพังทลายทำให้ความรักของฉันมันตาย จากใจรักฉันรักเธอมากเพียงไหนบอกรักเธอมากเท่าไร ไม่อาจจะทำให้เธอคื ย้อนกลับมาเหมือนเคยเธอทำให้ฉันผิดหวังทำให้ฉันเจ็บช้ำเธอทำให้ฉันเสียใจ เย่จบแล้ว เคเพื่อนจบแล้วพอไหมติชมไลค์ชมกันได้คอมเมนต์อ่านหนังสือทำชีวิตให้มีค่ากว่าที่เป็นคนเรามีความท้อความทุกข์ทุกสุขอยู่ที่ใจแม่ฟ้าบอกฟ้าก็เชื่อฟ้าก็มีความทุกข์อยู่ที่ใจความคิดเราคิดเพราะความทุกข์ฟ้าก็ปฏิบัติธรรมบางทีมันก็ทำให้ทุกข์บางทีเราก็ไม่อยากรับรู้เรื่องนี้มันเป็นธรรมชาติก็ไม่อยากให้เกิดฝากด้วยว่าเบื้องหลังความตายและสวรรค์มีจริงแล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาฟ้าก็เชื่อไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะถอนความเชื่อความศรัทธาของตัวเราได้ไหมแต่เราก็ประพฤติปฏิบัติตนเราไม่ลบหลู่ซึ่งกันและกันเรามีพื้นที่ของความเป็นส่วนตัวแล้วเราก็มาเผยแผ่เผยแผ่ธรรมะการให้ธรรมะเป็นชนะทั้งปวงพระเจ้าบอกไว้โอเครักแม่รักครอบครัวดูแลตัวเองให้ดีมากๆนั่นแหละบุญกุศลขอบคุณมากๆที่มาร้องเพลงให้ฟังฟ้าเชื่อว่าที่เราพบกันเราเป็นพรหมลิขิตเป็นโชคชะตาเป็นคนที่เคยทำวิบากกรรมกันมาไม่ว่าจะอดีตปัจจุบันอนาคตขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูคนที่ผ่านไลฟ์ผ่านคลิปนี้เราถือว่าเราเคยเกิดมาร่วมชาติร่วมขันอดีตปัจจุบันอนาคตเป็นคนไม่รู้จักการกรรมการกระทำแล้วเรารู้จักกันแล้วขอบคุณครับ fifa สัมปทานรักษาคนนี้ขอขอบคุณขอถอนทุกสรรพสิ่งให้เป็นจริงขอให้ฐานให้ทุกคนมีความสุขให้ตัวเองมีความสุข Please like share subscribe see you next video. I love Lisa this Buddha peace bye bye see you next video. ขอให้ฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งทั่วสากลโลกทั่วสามแดนโลกธาตุที่สมธาตุต่อท่านพ่อพระยาต่อพระเจ้าทุกองค์ก็ ขอให้คุณมีความสุขที่เห็นคลิปนี้ ถ้าคุณแม่คุณครอบครัวเห็นฟ้าก็บอกแล้วว่าเราชีวิตกำลังดีขึ้นแล้วเพราะมันดีขึ้นแล้วเพราะมันคือสิ่งที่ฟ้าเป็นฟ้าแล้วแล้วมาพูดมาระบายแค่นั้นแหละบ๊ายบาย